สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง Mangwan Movie นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นตอนที่สี่แล้วนะครับที่ผมทำคลิปต่อกันแบบถี่ๆวันต่อวันกันเลยทีเดียวนะครับกับเรื่อง The Boy ก๊วนหนุ่มซ่าล่าซุปเปอร์ฮีโร่นั่นเองครับซึ่งในตอนที่แล้วนั้นนะครับเราจะเห็นว่าโฮมแลนเดอร์เองนะครับตอนนี้รู้แล้วว่าตัวเขาเองนั้นกำลังโดนหมายหัวจากกลุ่มกลุ่มหนึ่งอยู่นั่นเองครับโดยการตายของทารูเซนนั้นก็ยังคงต้องปกปิดเป็นความลับอยู่ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับเรื่องใหญ่แน่ๆเลยนะครับของบริษัทวอนเนี่ยนะครับเอาละครับผมนะหนึ่ง sub หนึ่งไลค์แล้วก็ไปติดตามรับฟังกันเลยครับ เริ่มเรื่องนะครับผมทางบูชเชอร์เองวันนี้นะครับก็ตรงไปที่สำนักงานตำรวจนะครับเพื่อจะไปหาเพื่อนสาวคนที่เคยไปขอร้องนะครับผมโดยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางตำรวจเองนั้นก็ไม่อยากจะเอาเรื่องด้วยแล้วก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับผมเพราะรู้ว่านี่คือความแค้นส่วนตัวของทางบูชเชอร์ที่มีต่อโฮมแลนเดอร์นั่นเองครับแต่ทางบูชเชอร์เองก็บอกว่าเขาเองนั้นมีหลักฐานเด็ดจากฮีโร่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าป๊อปคอร์ซึ่งนางเองก็รู้เรื่องเกี่ยวกับคอมพาวียากระตุ้นอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันร้ายแรงพอที่จะสามารถรวบฮีโร่ทุกตัวให้จมดินได้นั่นเองแต่นางเองก็ไม่อยากจะเอาด้วยเท่าไหร่ครับโดยที่ถามว่าเห็นเคยมาถามเกี่ยวกับเรื่องของทารูเซนหวังว่านายคงไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการหายตัวของทารูเซนหรอกนะ บูชเชอร์เองก็บอกว่าคุณก็รู้อยู่แล้วนี่ว่ามันหายตัวได้และมันก็โรคจิตด้วยดีไม่ดีตอนนี้มันอาจจะหายตัวแล้วก็แอบอยู่มุมห้องชักหำไปพลางๆขณะที่มองคุณอยู่ก็ได้นางก็เลยบอกว่างั้นเอานี้ก็แล้วกันถ้ามีหลักฐานก็ไปหามาแล้วฉันจะโยนเศษเงินให้คุณไปทำภารกิจได้แต่ถ้าคุณหลอกพวกเรากลุ่มของพวกคุณทุกคนจะได้ลิ้มรสขี้ตัวเองในห้องมืดไปตลอดชีวิตอย่างแน่นอน บูชเชอร์เองครับก็รีบโทรหาป๊อปคอร์นครับเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ทางป๊อปคอร์นก็ได้บอกว่าเขาบอกไปหมดแล้วคุณก็ไปตามสืบเอาเองสิน่าจะอยู่แถวๆไชน่าทาวน์นั่นเองบูชเชอร์เองก็บอกว่าโอเคถ้าผมไปแล้วและผมไม่ได้อะไรกลับมาแน่นอนว่าคลิปที่คุณทำอะไรกับตาลุงคนนั้นจะปรากฏอยู่ใน YouTube อย่างแน่นอนว่าแล้วก็ชิ่งวางสายไปทันทีครับ ทางเฟชชี่เอ็มแล้วก็ฮิวอี้เองครับก็มาดูลาดเลาที่ป๊อปคอร์นได้บอกมานะครับผมแต่ไม่นานเนี่ยก็พบชายเอเชียคนหนึ่งครับที่ดูท่าทางน่าสงสัยเป็นอย่างมากเดินดุ่มๆผ่านมานะครับผมทั้งสามเลยแอบตามไปประกบทันทีครับจากนั้นนะครับก็ได้เข้าไปที่หลังร้านแห่งหนึ่งครับซึ่งดูแล้วพบว่าน่าจะใช่เป้าหมายที่ค้นหาอยู่นั่นเองเลยซุ่มแอบดูเพื่อค้นหายาคอมพาวีนะครับผมจะได้เอามาใช้เป็นหลักฐานโดยที่เฟชชี่เองนะครับก็ได้ไปเจอกรงขังห้องหนึ่งครับผมที่มีสาวเอเชียคนหนึ่งขังอยู่ในนั้นด้วยเฟชชี่เองครับก็อยากจะเข้าไปช่วยโดยที่เอ็มก็พยายามห้ามไว้นะครับและบอกว่าเฮ้ยมันนอกภารกิจเราว่ะนายไม่ควรไปยุ่งนะไอ้เรื่องแบบนี้นายก็เป็นอย่างนี้ประจำนอกเรื่องภารกิจสุดท้ายแล้วก็เกิดเรื่องมาหลายหนแล้วแต่ฮิวอี้เองก็บอกกับเอ็มว่าอย่ามาทำตัวเหมือนบูชเชอร์ได้ไหมเราควรจะช่วยเธอนะ ว่าแล้วนะครับทั้งสามคนเนี่ยนะครับก็เปิดกรงช่วยนะครับผมไม่นานนะครับกลุ่มที่เฝ้าห้องก็รู้ตัวอยู่ทันทีว่ามีคนแอบเข้ามา เฮ้ยอย่าปล่อยเธอคนนั้นออกมานะพอจบประโยคนี้เท่านั้นเองนะครับสาวเอเชียคนปริศนาครับผมก็พุ่งกระโจนไปตะปบคนร้ายคนเดียวถึงกับคอหักตายเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะไปจ้วงท้องอีกคนหนึ่งครับจนทะลุทันทีคนร้ายคนที่สามครับวิ่งเข้ามาครับเห็นเพื่อนโดนฆ่าเนี่ยก็เลยเอาปืนยิงตัวเองตายเฉยเลยครับประมาณว่ากูไม่อยู่ให้มึงฆ่าแบบทรมานดีกว่าเอ็มและเฟชชี่เห็นอย่างนั้นครับผมเลยตกใจนะครับเลยรีบเข้าไปในห้องกรงขังครับเพื่อขังตัวเองทันทีโดยที่สาวเอเชียก็พยายามจะเข้ามาทำร้ายพวกเฟชชี่ด้วยเหมือนกันครับแต่ไม่สามารถเข้ากรงได้จึงรีบหนีออกไปนั่นเองครับ ไม่นานครับบูชเชอร์เองก็มาถึงนะครับและออกมาดูหลักฐานต่างๆนานาครับพวกเขาเองพบว่ามีคอมพวีเหลืออยู่ในเข็มฉีดยาหนึ่งหลอดครับผมซึ่งเอ็มก็แปลกใจว่ามันจะขังนางไว้ทำไมขังไว้แล้วก็ฉีดคอมพวีกระตุ้นให้เธออย่างนั้นเหรอทางบูชเชอร์เองก็มองเกมออกนะครับว่าคอมพวีนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญแต่การที่ผู้หญิงคนนั้นถูกขังน่าจะมีประเด็นอะไรสักอย่างที่น่าสนใจตอนนี้เราได้ตัวอย่างคอมพวีมาแล้วแต่ผู้หญิงคนนั้นมันน่าจะเป็น key สำคัญที่เราควรจะได้ตัวเธอมาด้วยว่าแล้วก็ทำการเปลี่ยนแผนทันทีครับโดยจะทำการค้นหาตัวผู้หญิงคนนั้นนะครับผมโดยที่ทางเฟชชี่นั้นนะครับได้เก็บกระดาษแผ่นหนึ่งจากห้องขังของเธอได้ซึ่งพอจะเดาออกว่าเธอจะไปที่ไหนนั่นเองครับ จนทั้งหมดได้ออกมาครับทางตำรวจเองได้รู้ว่าเกิดเหตุมีคนตายเกิดขึ้นนะครับก็เลยมาเก็บศพนะครับผมแต่นั่นอยู่ๆเอเทนก็แวบมาที่ตรงนั้นพอดีครับพอเห็นว่าคนเฝ้าห้องตายกันหมดแล้วชิบหายแล้วมันเกิดเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ยเอเทนวิตกอย่างเห็นได้ชัดเลยครับก่อนจะวิ่งแวบหนีไปทันทีครับ โดยในวันนั้นเองครับทางเมเดลีนเองนั้นก็เรียกฝ่ายโฆษณาเข้ามาคุยนะครับเกี่ยวกับการตายของทาลูเซนนะครับว่าควรจะออกข่าวเรื่องนี้อย่างไรดีซึ่งถ้าใครรู้ว่าทาลูเซนตายก็คงจะเป็นเรื่องแย่มากๆด้วยเอกลักษณ์ของฮีโร่ที่หนังเหนียวทนทายาทถ้ามีใครรู้ว่าทาลูเซนตายเรื่องการเป็นสัมปทานฮีโร่เข้ากับกองทัพเนี่ยบอกได้เลยว่าคงต้องโดนโละทิ้งอย่างแน่นอนทางฝ่ายการตลาดเองครับก็เลยแจ้งว่าน่าจะเสนอข่าวว่าทาลูเซนนั้นไปทำภารกิจลับจัดการกับพวกแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม ที่น่าจะต้องใช้เวลาสักพักในการพรางตัวและก็ไปค้นหาข่าวสารนั่นเองครับ เมเดลินครับได้ฟังไอเดียนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่าเออไอเดียนี้มันใช้ได้นะเอาตามนั้นเลยก็แล้วกันจากนั้นครับก็ได้เรียกตัวโฮมแลนเดอร์กับเมิร์ฟนะครับโดยที่มีภารกิจด่วนนะครับตรงบริเวณน่านฟ้าสากลมีข่าวการจี้เครื่องบินซึ่งแน่นอนว่ายังไม่มีการร้องขอความช่วยเหลือจากกองทัพหรือหน่วยงานใดๆนั่นเอง แต่ถ้ากองทัพรู้ก็คงจะใช้ เอฟ สิบหก นะครับบินขึ้นไปควบคุมสถานการณ์แต่ถ้าโฮมแลนเดอร์หอกไปจัดการตอนนี้คงจะถึงได้เร็วกว่าอย่างแน่นอนอยากให้โฮมแลนเดอร์กับเมิร์ฟนะครับเข้าไปเคลียร์สถานการณ์ให้เรียบร้อยสร้างความนิยมให้กับสังคมเพื่อเป็นข้อต่อรองในการเจรจากับทางรัฐบาลนั่นเองครับ พอทั้งคู่ได้ออกไปครับเดอะดีฟก็เข้ามาขอพบตัวเมเดลีนด้วยเช่นกันนะครับซึ่งจริงๆนางเองก็ไม่ว่างคุยสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยอมฟังเพื่อปัดความรำคาญนั่นเองนะครับโดยที่ทางเดอะดีฟบอกว่าเขาเองนั้นอยากจะช่วยปลาโลมาที่สวนน้ำแห่งหนึ่งเขาอยากจะพามันกลับคืนสู่ธรรมชาติเราน่าจะมีภารกิจแนวนี้บ้างเขาจะได้รู้ว่าพวกเราได้ช่วยโลกไว้แต่เมเดลินบอกว่านายลืมอะไรไปหรือเปล่านายเป็นพรีเซนเตอร์ที่สวนน้ำแห่งนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ๆนายจะมาแนวรักโลกไปช่วยปลาเพื่อขัดแย้งกับการเป็นพรีเซนเตอร์ของนายนั่นนะนะนายคิดอะไรอยู่ เอางี้ละกันเดอะดีฟนายควรจะรู้ว่านายควรอยู่ตรงไหนพูดจบนะครับเมเดลินก็ปิดประตูใส่ทันทีครับ เอเทนครับได้รีบกลับมาหาป๊อปคอร์นนะครับผมและได้ถามทันทีนะครับว่าคุณไปเล่าให้ใครฟังเรื่องคอมพวีหรือเปล่าแต่ป๊อปคอร์นเองก็บอกว่าไม่ได้พูดอะไรกับใครเลยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเหรอเอเทนก็เหมือนจะไม่เชื่อใจครับทีแรกก็หัวเสียแต่ก็รู้ว่าคุณจี้เอาคำตอบไม่ได้เลยใช้ลูกอ้อนแทนครับว่าตัวเองนั้นได้รักป๊อปคอร์นมากแค่ไหนอยากจะให้โลกรู้ว่าผมรักคุณมากตลอดชีวิตผมมีแต่คุณและมีแต่คุณเท่านั้นที่อยู่เคียงข้างผมมาเสมอผมจึงอยากรู้ว่าคุณเล่าเรื่องคอมพวีให้ใครฟังบ้างแต่ดูเหมือนว่าคำพูดของเอเทนนะครับทำให้ป๊อปคอร์นเนี่ยดูออกนะครับว่ามันไม่ค่อยจริงใจสักเท่าไหร่เลยเหมือนจะหลอกถามอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับแต่นางเองก็ยังยืนยันด้วยน้ำตานะครับว่าไม่ได้บอกใครจริงๆเอเทนก็เลยบอกว่างั้นก็ควรไปเก็บของซะเราจะย้ายออกจากที่นี่ไปไหนก็ได้ที่มันไกลๆสักพักหนึ่งพอถ้าโฮมแลนเดอร์รู้เรื่องนี้เข้าเราทั้งคู่คงไม่รอดแน่นอน ตัดมาที่ภารกิจการกู้เครื่องบินครับตอนนี้นะครับได้มีกลุ่มโจรปล้นเครื่องบินอยู่ครับไม่นานโฮมแลนเดอร์ก็สามารถเปิดประตูเครื่องบินได้และก็เข้าไปจัดการกับเมิร์ฟได้ในที่สุดนั่นเองครับจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ฉากกับผู้ร้ายยิงเลเซอร์จากตาจัดการได้อย่างง่ายดายจนทำให้คนในเครื่องบินนะครับปรบมือดีใจกับโฮมแลนเดอร์ที่เข้ามาช่วยนะครับโอ้โหเรื่องเล็กนะทุกคนทุกคนปลอดภัยดีใช่ไหมผมรักพวกคุณเราจะกลับบ้านกันไม่เป็นไรนะสาวน้อยผมมาอยู่ตรงนี้แล้วในขณะที่ทักทายทุกคนอยู่ครับเมิร์ฟเองก็บอกว่าห้องนักบินถูกขังอยู่เราน่าจะเข้าไปดูกันหน่อยนะแต่พอเปิดไปดูเท่านั้นเองก็เห็นว่านักบินคนหนึ่งถูกปาดคอเสียชีวิตตายไปแล้วนะครับผมส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็โดนจี้เป็นตัวประกันอยู่ด้วย โฮมแลนเดอร์เองนะครับก็เลยยิงเลเซอร์ที่ตายอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่หนเนี้ยกลับทะลุตัวคนไปโดนแผงวงจรและกระจกด้านหน้าด้วยจนทำให้เครื่องบินเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้แล้วนะครับคุณก็ออกไปประคองเครื่องบินและก็นำลงสิโฮมแลนเดอร์ ซึ่งทางเมิร์ฟเองก็พยายามเสนอแนวคิดนะครับผมแต่โฮมแลนเดอร์เองกลับเปลี่ยนท่าทีไปอย่างชัดเจนเลยครับผมจะไปช่วยอะไรได้ดูสภาพเครื่องบินสิดูแล้วว่ามันบินเร็วขนาดไหนและถ้าผมยกเครื่องบินไปมันไม่ตีลังกาเหรอไม่ตายกันหมดทั้งลำเลยเหรอ โฮมแลนเดอร์เองตอนนี้ก็เถียงข้างๆกับครูครับประมาณว่ากูเนี่ยไม่อยากช่วยจบไหมแต่เมิร์ฟเองก็พยายามเสนอวิธีต่างๆนะครับแม้กระทั่งให้โฮมแลนเดอร์เองนะครับอุ้มคนแต่ละคนเนี่ยไปลงที่พื้นก่อนนะครับผมแล้วไงเหาะไปเหาะมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามรอบเนี่ยนะเหรอคุณคิดว่าผมมีเวลาขนาดนั้นเหรอเราจะไปกันแล้วหรือคุณจะอยู่ที่นี่เมิร์ฟพูดจบนะครับโฮมแลนเดอร์ก็เดินออกมาทันทีครับและบอกให้ทุกคนเนี่ยนั่งอยู่กับที่ครับแต่ทุกคนเนี่ยก็รู้ว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นนั่นเองทุกคนเลยพยายามตะโกนขอร้องให้โฮมแลนเดอร์ช่วยครับจนโฮมแลนเดอร์รู้สึกว่าโมโหขึ้นมาครับออกไปไกลๆถ้าขืนมายุ่งกับกูอีกแล้วก็กูจะยิงเลเซอร์ให้ตายแม่งหมดทุกคนเลยเล่นเอาทุกคนเนี่ยตกใจและถอยหนีกันเลยครับผมเมิร์ฟหมดเวลาแล้วคุณจะไปกับผมหรือจะตายกับคนพวกนี้เมิร์ฟเองตอนนี้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงครับผมเพราะว่านางเองก็เหาะไม่ได้สุดท้ายก็ยอมออกมากับโฮมแลนเดอร์ครับผมปล่อยให้เครื่องบินเนี่ยค่อยๆบินลงแล้วก็ร่วงสู่ทะเลไปในที่สุดนั่นเองครับ ทีนี้ครับผมในส่วนของสาวปริศนาตอนนี้นะครับที่หนีออกมาได้นั้นนะครับก็ตรงไปที่ร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งครับจนไปฆ่าคนบางคนเข้านะครับจนตายแล้วก็หนีไปอีกครั้งหนึ่งพวกทางบูเชอร์เองนะครับก็ตามมาดูนะครับโดยอ้างกับตำรวจว่าเขาเป็นพวกพิสูจน์หลักฐานนั่นเองครับจึงได้เบาะแสว่าคนที่ตายไปนั้นเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์พาพวกเอเชียมาทำงานที่อเมริกานั่นเองครับฟิชชี่เองก็เริ่มจะอ่านเกมออกนะครับว่านางจะไปที่ไหนต่อซึ่งในตอนนี้นั้นตัวของฮิวอี้เองนะครับก็ไปออกเดทกับสตาร์ไลท์นะครับผมก็ไปเล่นโบว์ลิ่งด้วยกันครับแต่ก็เล่นหวยด้วยกันทั้งคู่นะจนฮิวอี้บอกว่าอยากจะให้คุณโชว์ฝีมือจริงๆไม่ต้องกักผมก็ได้ผมอยากจะดูว่าแล้วครับนางก็โยนทีเดียวเนี่ย strike กันเลยทีเดียวนะครับผมนางก็บอกว่านางเองเคยมีคนที่ถูกใจตอนที่เรียนอยู่แต่วันหนึ่งเนี่ยผู้ชายคนนั้นก็โดนรังแกนางเลยเข้าไปช่วยผลก็คือชายคนนั้นก็ไม่เคยสนใจและชอบเขาอีกเลยเธอจึงรู้ตัวดีว่าอย่าโชว์พลังต่อหน้าผู้ชายที่เธอชอบมันจะดูเหมือนโชว์เหนือนั่นเองครับแต่ฮิวอี้ก็บอกว่าไม่ทุกคนหรอกนะอย่างน้อยผมก็ชอบนะที่คุณแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่นั่นเอง ทีนี้ครับมาดูทางกลุ่มบูชเชอร์บ้างครับตอนนี้ก็ตรงดิ่งไปที่สถานีรถไฟครับเพราะรู้ว่านางคงจะหาทางกลับประเทศตัวเองครับไม่นานเฟชชี่ก็เจอก่อนนะครับแล้วก็พยายามพูดกล่อมสตินะครับผมให้นางเชื่อใจตัวของเฟชชี่นั่นเองครับแต่ไม่ทันไรเนี่ยนางก็วิ่งหนีไปอีกครั้งครับเอ็มและบูชเชอร์ก็ตามมาถึงนะครับผมแล้วก็ถามเฟชชี่ว่านายไม่ยิงยาสลบกับนางเหรอแต่เฟชชี่ก็บอกว่าไม่ฉันว่าฉันกล่อมเธอได้ด้วยคำคำนี้ครับทำให้เอ็มโมโหมากกี่ครั้งแล้วเนี่ยที่นายทำนอกภารกิจจนเกิดเรื่องนายไม่เคยเข้าใจคำว่าทีมเลยเหรอวะไม่เคยทำอะไรเพื่อกลุ่มเลยแต่นายทำด้วยตัวเองตลอดแล้วมันก็พังทั้งคู่เลยทะเลาะกันใหญ่เลยนะครับบูชเชอร์เองก็เข้ามาห้ามครับทีนี้ทั้งสามคนก็เหมือนจะแตกหักกันแล้วนะครับเรียกว่าโอเคกูไม่เอาแล้วตัวใครตัวมันเลยแล้วกันนะครับทางบูชเชอร์เองนะครับก็ยกตัวอย่างของวง Spice Girls ให้ฟังว่านักร้องในวงนี้แต่ละคนนั้นออกไปทำอะไรตามที่ตัวเองต้องการล้วนแล้วออกมาห่วยสิ้นดีบางคนติดยาบางคนก็ดับในวงการบางคนก็ทำอะไรแล้วไปไม่รอดแต่ถ้าพวกนางมารวมตัวกันเมื่อไหร่ในนามของ Spice Girls นั่นคือนางจะรุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งก็เหมือนพวกเราในตอนนี้พวกเราต้องมีกันและกันเราถึงจะรอดนั่นเอง ไม่นานครับผมก็สามารถเจอตัวสาวปริศนาได้ในที่สุดครับทั้งสามก็วิ่งไล่ตามอีกครั้งครับแต่ทันใดนั้นเองเอเทนก็ไม่รู้วิ่งวิ่งโผล่มาจากไหนครับผมอยู่ๆก็มาวิ่งอุ้มนางหายไปทันทีครับแต่นางก็สามารถตั้งสติได้อย่างทันท่วงทีนะครับผมจึงกระชากตัวเอเทนเนี่ยจึงล้มกลิ้งอยู่ไม่ไกลครับทั้งสามเลยพยายามวิ่งตามไปช่วยครับผมแต่เอเทนก็พยายามจะฆ่านางนะครับด้วยการจับหัวโขกกับกำแพงไม่ต่ำกว่าสองร้อยครั้งในหนึ่งนาทีนะครับผมเฟชชี่เองก็พยายามจะเข้าไปช่วยครับแต่บูชเชอร์เองก็ห้ามไว้เฮ้ยอย่าลืมนะเว้ยว่านั่นคือเอเทนส่วนอีกคนนึงก็ไม่ใช่คนธรรมดาซะด้วยสิเฟชชี่เองนะครับเลยตะโกนดังๆว่าเฮ้ยทุกคนนั่นเอเทนนี่นาซูเปอร์ฮีโร่ของพวกเราพวกเราไปขอถ่ายรูปกันเถอะว่าแล้วนะครับทุกคนก็รีบวิ่งกูด้วยความดีใจนะครับผมที่ได้เจอเอเทนอย่างใกล้ๆนะครับจนเอเทนเนี่ยต้องปล่อยนางหนีไปนะครับแล้วก็แกล้งหันมายิ้มถ่ายรูปกับประชาชนแทนนั่นเองครับ จากนั้นครับทั้งสามก็ไล่ตามไปอีกครั้งนะครับผมจนสามารถไล่ต้อนได้ในที่สุดครับแต่เฟชชี่ขอนะครับว่าอย่ายิงยาสลบใส่เธอฉันกล่อมเธอได้เฟชชี่เองก็พยายามใช้ความจริงใจครับเข้าไปพูดคุยด้วยแต่ดูเหมือนว่านางจะใจอ่อนอยู่เหมือนกันนะแต่พอเฟชชี่ครับเข้าไปใกล้ในระยะกระโดดนะครับนางก็กระโดดขึ้นคร่อมพร้อมจะทำร้ายเฟชชี่ทันทีครับบูชเชอร์ก็อ่านเกมออกอยู่แล้วครับว่ายังไงเฟชชี่มันก็ทำไม่สำเร็จอย่างแน่นอนจึงโยนยาสลบเข้าไปทันทีครับทำให้ทั้งสองนั้นหลับไปในที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งในคืนนั้นเองของอีกด้านหนึ่งนะครับผมทางเดอะดีฟนั้นนะครับได้ลักขโมยปลาโลมาหนีออกมาจากสวนน้ำจนได้นะครับฉันจะพานายไปสู่ทะเลกว้างนายจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเราจะไปด้วยกันใจเย็นๆในขณะที่เดอะดีฟกำลังดีใจครับพาโลมาหนีออกมาได้นะครับผมแต่ไม่นานเนี่ยก็โดนสกัดไว้จนได้นะครับจนทำให้เบรกรถแบบกระทันหันเลยทีเดียวนะครับปลาโลมาที่อยู่ในรถครับก็กระเด็นออกมาจากตัวรถครับด้วยแรงเบรกของเดอะดีฟก่อนที่จะกลิ้งคุกๆอยู่บนถนนนั่นเองครับไม่นานก็โดนรถหัวลากที่ไหนไม่รู้โผล่มาเหยียบซ้ำอีกทีเรียกได้ว่าเละคาถนนเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าอยู่ในสวนน้ำดีๆก็ไม่ตายแล้วนะครับนี่แกทำอะไรของแกเนี่ยเดอะดีฟอยู่ๆก็เอาปลาโลมามาตายกลางถนนซะอย่างนั้นเช้าวันถัดมาครับได้มีข่าวซากเครื่องบินตกในทะเลครับผมและมีผู้เสียชีวิตทั้งลำนั่นเองซึ่งทางเจ้าหน้าที่กำลังกู้ซากเครื่องบินอยู่นั้นนะครับก็ได้เห็นว่าโฮมแลนเดอร์และเมิร์ฟก็เข้ามาด้วยเช่นกันนักข่าวเลยเข้าไปถามความรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมโฮมแลนเดอร์น้ำตาไหลทันทีเลยครับและบอกว่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกทางรัฐบาลให้โอกาสและอิสระกับพวกเราพวกเราเข้าไม่ถึงข้อมูลว่าเกิดเหตุอะไรที่ไหนบ้างถ้าพวกคุณเปิดโอกาสให้พวกเราพวกเราก็สามารถช่วยได้ทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบสามชีวิตที่ต้องตายไปเพราะความไม่ร่วมมือกันระหว่างฮีโร่กับรัฐบาลถึงเวลาหรือยังที่เราควรจะเป็นหนึ่งเดียวพอเสียทีกับการสูญเสียที่ไร้เหตุผลอย่างนี้เล่นเอาคำพูดนะครับผมที่โฮมแลนเดอร์พูดตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยโอ้โหโห่ร้องกันอย่างแบบสะใจกันเลยทีเดียวครับผมซึ่งทางเมเดเลนเองนั้นก็ดูข่าวนะครับก็รู้สึกว่าดีใจด้วยนะครับที่แหมไอตัวโฮมแลนเดอร์เนี่ยนะครับพูดแบบไม่มีสคริปต์นะและพูดออกมาได้ดีด้วยเช่นกันนะครับยกเว้นแต่เมิร์ฟเท่านั้นเองนะครับที่รู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนางเองได้แต่มองโฮมแลนเดอร์ด้วยหางตาครับผมด้วยท่าทีที่ไม่พอใจและหนังก็เป็นอันจบไปนั่นเองครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับ The Boys ก๊วนหนุ่มซ่าล่าซุปเปอร์ฮีโร่ใน อี พี ที่สี่นะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับเราได้เห็นด้านมืดของโฮมแลนเดอร์แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนโหดร้ายและดิบเถื่อนด้วยเช่นกันครับผมตอนนี้นะครับผม key หลักสำคัญที่ปรากฏมาอีกคนนึงแล้วก็คือสาวเอเชียปริศนานั่นเองครับซึ่งตอนนี้ทางบูเชอร์เองก็สามารถได้ตัวแย่งมาจากเอเทนได้แล้วด้วยก็ไม่รู้ว่าสาวคนนี้จะมี key ลับ key สำคัญอะไรยังไงบ้างก็คอยไปติดตามรับชมในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับผมก็จะพยายามพูดให้มันช้าลงนะครับผมนะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ